นอกจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่บอกว่าน้ำไม่ท่วมเท่าปี 54 อีกเสียงหนึ่งที่บอกว่าไม่เท่าปี 54 เหมือนกันก็คือนายกนะครับวันนี้ลงพื้นที่ไปที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับก็เจอกับความวุ่นวายเล็กน้อยเหมือนกันมีประชาชนที่มาต้อนรับมาเชียร์รวมถึงคนที่มาขับไล่อยากให้นายกลาออกนายกก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีต้องแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้านะครับอย่างที่บอกว่าคนรักก็มีคนไล่ก็มาครับ บ่าย 2ที่ผ่านมานะครับที่ท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายกพร้อมกับคณะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วมรอบเกาะเกร็ด ไปรับฟังแนวทางป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนะครับ โดยมีประชาชนบางส่วนที่ไปรอต้อนรับถือป้ายให้กำลังใจตะโกนให้นายกสู้สู้ลุงตู่สู้สู้แล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึก ขออภัยครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับขณะที่นายกเนี่ยได้ชูมือเป็นสัญลักษณ์ I love you นะครับพร้อมกับทักทายประชาชน จากนั้นนายกลงเรือตรวจการท่ามกลางสายฝนครับเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา นายกได้สอบถามสถานการณ์น้ำกับทางกรมชลประทานด้วยแล้วก็กำชับให้ไปบริหารจัดการน้ำให้ดีถ้าพื้นที่ไหนน่าเป็นห่วงก็ต้องมีแผนรองรับและต้องแจ้งเตือนชาวบ้านให้ทราบล่วงหน้าไปฟังเสียงนายกครับ
ต้องสร้างให้ประชาชนได้รับรู้นะว่าไอ้แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มันผลกระทบมันมาจากทางไหนบ้างเนี่ยอันนี้ต้องไปให้ประชาชนรับรู้รับทราบนะตามสถานที่ราชการต่างๆทั้งหมดคนต้องรู้แล้วน้ำมาจากไหน
ครับ
ใช่ไหมใครจะเดือดร้อน
ตอนนี้ก็จะนำเสนอว่าในช่วงของปากเกร็ดนะครับถ้าน้ำผ่านมา 2,000 นะครับก็จะกระทบกับชุมชนที่อยู่ริมน้ำตามสีฟ้าครับ
ที่ลุ่มต่ำเนี่ย
พื้นที่ลุ่มต่ำจะมีอยู่3ชุมชนครับ ถ้าเป็น 2,500 ก็จะเป็นสีเหลืองบวกกับสีฟ้าเดิม ถ้าเป็น 2,800 คือวันนี้นะครับก็จะเป็นสีส้ม
เตรียมมาตรการเฉพาะไว้ยัง
แจ้งเตือน
ว่ามาตรการเยียวยาอะไรต้องทำอะไรเนี่ยไอ้สีเหลืองสีแดงสีฟ้าเนี่ย
ครับมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำมีการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ครับ
ให้เขาเตรียมตัวให้อะไรต่างๆเหล่านี้นะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อย เตรียมตัวเนี่ยโทษเขาไม่ได้เราต้องพูดบ่อยๆนะผ่าน
ช่วงนี้ก็จะมีช่วงน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ
อ๋อ ในหมู่บ้านอะไรมี
จะมีผลกระทบตรงช่วงน้ำทะเลหนุนสูงของวันนี้ประมาณ
เทศไม่ดี
สองทุ่มครึ่ง ครับ
ส่วนเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นนะครับคือคณะของนายกเนี่ยได้เปลี่ยนจุดลงจากเรือจากเดิมที่กำหนดไว้ว่าจะนั่งเรือแล้วก็มาขึ้นที่ท่าน้ำนนทบุรีแต่กลับมีกลุ่มมวลชนจำนวนมากที่มาคอยตะโกนขับไล่ว่ามาทำไมแล้วก็ชูป้ายให้นายกลาออกจากตำแหน่งจนตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ โดยขณะที่ขบวนรถเปล่าที่จะมารอรับนายกนะครับไปถึงบริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มมวลชนที่มารวมตัวตะโกนไล่นายก มีการไปถีบรถตู้แล้วก็ยังขว้างขวดน้ำขว้างถุงปลาร้าใส่ขบวนรถของนายกด้วยเราขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะครับเพราะว่าดูดเสียงไม่ไหวกล้วยนี่ว่อนไปหมด แต่อย่างที่บอกนะครับว่าคนไล่ก็มีคนรักก็มาเหมือนกันนะครับระหว่างที่คณะของนายกแวะไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามไปเยี่ยมเยียนแล้วก็มอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อน นายกบอกว่ารัฐบาลจะพยายามดูแลความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดรักทุกคนนะจ๊ะ อีกทั้งมีชาวบ้านที่ตะโกนบอกว่าลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้ตายนายกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าอย่าตายสิ พอชาวบ้านบอกว่าใครให้ลาออกไม่ต้องออกให้นายกสู้หัวทะลุฝาไปเลย ทำให้นายกก็ตอบว่าเหรอจ๊ะไม่กลัวหัวแตกเหรอ ชาวบ้านก็เลยพูดต่อนะครับว่าเห็นนายกโดนมาเยอะ นายกบอกว่าเราต้องชินต้องดูแลคนไทยให้เวลาเราหน่อยเราจะทำทุกอย่างที่ทำมาให้เสร็จ ทางนี้ระหว่างที่พบปะกับชาวบ้านนะครับนายกบอกว่าความรักความห่วงใยนายกลอยไปกับอากาศให้คนทั้งประเทศใครจะว่าอย่างไรก็ช่างพร้อมกับเอามือตบที่หน้าอกตัวเอง จากนั้นก็มีชาวบ้านที่บอกนะครับว่าปี 54 เนี่ยน้ำท่วมสูงถึงคอเลยนะ นายกก็เลยพูดว่าปีนี้ไม่ถึงหรอกเราจะพยายามทำเต็มที่ครับ ก็เป็นคำยืนยันจากนายกนะครับว่าน้ำไม่ท่วมเท่ากับปี 54 นอกจากเรื่องของน้ำท่วมแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่นายกแสดงความเป็นห่วงเหมือนกันก็คือมิจฉาชีพที่ตอนนี้ระบาดว่อนเต็มไปหมดเลยนะครับหลายคนคุณผู้ชมก็คงจะอาจจะได้เจอกันบ้างมีการส่ง SMS มาบ้างบางทีโทรเข้ามาบ้างอ้างว่าชวนไปเล่นเกมชวนไปเล่นพนันขอสินเชื่อบ้างละมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นบ้างละแล้วสุดท้ายก็คือหลอกเอาเงินของเราไปล่าสุดทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกสทช.ได้จับมือกับตำรวจไซเบอร์และผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือเดินหน้าจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ วันนี้สำนักงานกสทช.ร่วมกับตำรวจไซเบอร์และผู้ประกอบการโทรคมนาคมทั้ง 5 รายนะครับก็คือ AIS True DTAC NT แล้วก็ 3BB แถลงแนวทางแก้ไขปัญหานี้ โดยออเปอเรเตอร์ทุกรายจะบล็อก SMS ที่มีเนื้อหาชัดเจนว่าเป็นการหลอกลวงหรือ SMS ที่เป็นสแปมครับทั้งเว็บพนันออนไลน์หรือว่าเว็บลามกอนาจารจะบล็อกทันที และให้ทุกค่ายเริ่มแบล็คลิสต์คนที่ส่งข้อความหลอกลวงมาหลังจากที่ได้แชร์ข้อมูล SMS สแปมระหว่างกันแล้วแล้วพบว่ามาจากผู้ส่งรายเดียวกัน ทั้งนี้ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมายังได้รับการร้องเรียน SMS หลอกลวงและได้ปิดผู้ใช้บริการไปแล้วกว่า 140 รายแต่ก็ยังมีความพยายามที่จะส่งข้อความไปในช่องทางอื่นๆนะครับเช่นคนร้ายเนี่ยจะไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ใช้บริการ SMS ที่เป็นกลุ่ม Whitelist กสทช.จึงขอความร่วมมือให้โอเปอเรเตอร์ส่งข้อมูลของคนส่ง SMS หลอกลวงที่ปิดกั้นไปแล้วไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อดำเนินการทางกฎหมาย พร้อมทั้งยังมีแนวคิดที่จะแก้ไขกฎหมายเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ว่า SMS ที่ส่งมามีที่มามาจากไหน ส่วนกรณีการโทรหลอกลวงประชาชนโดยตรงนะครับทางกสทช.กับออเปอเรเตอร์ทุกรายสามารถตรวจสอบการกระทำความผิดได้ชัดเจนเพราะว่าเบอร์มือถือที่มิจฉาชีพใช้สามารถตรวจสอบย้อนหลังกลับไปได้อยู่แล้วว่าใครเป็นเจ้าของใครลงทะเบียนเอาไว้ ประกอบกับข้อมูลที่ประชาชนให้ข้อมูลการหลอกลวงทั้งส่งคลิปหรือว่าแจ้งเบอร์โทรเข้ามาทางสำนักงานจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งไปให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีต่อไปครับ